สวัสดีครับ วันนี้ ในส่วนของ Smartfarm เกษตรกรพันธุ์ใหม่ เราจะมาพูดคุยกันในส่วนของ อุปกรณ์ ตัวหนึ่งที่เรียกว่ารีเลย์นะครับ เจ้าตัวนี้มีความสำคัญมากนะครับกับ การควบคุมการจ่ายไฟให้กับอุปกรณ์ต่างๆ หรือที่เรามักจะเรียกว่าเป็นสะพานไฟนะครับ โดยทั่วไปแล้วเนี่ย มีด้วยกัน 2 ประเภท นะครับ ใหญ่ๆก็คือ 1 ที่กลุ่มที่ใช้กับไฟ AC นะครับถ้าเป็นของออมรอนเนี่ยเราจะมีสัญลักษณ์ที่เป็นสีแดง นะครับ ส่วน สีเขียว นะครับตรงนี้ ก็จะ ใช้กับไฟ DC หรือไฟกระแสตรง นะครับ ที่เราเห็นตรงนี้นะครับ จะ มาจากองค์ประกอบ2ส่วน คือส่วนที่เรียกว่าเป็นซ็อกเก็ต นะครับเป็นซ็อกเก็ต ตัวนี้ นะครับซ็อกเก็ต โอเคครับแล้วก็ ส่วนที่เป็นตัวรีเลย์นะครับ คือตัวนี้ นะครับ ซ็อกเก็ตตัวนี้ นะครับ สามารถที่จะ ใช้ได้กับ ทั้งไฟ AC และ DC นะครับ โดยที่แหล่งจ่ายไฟเนี่ย จะอยู่ที่ คอยส่วนที่เป็นคอยเรียกว่า 13 14 นะครับสำหรับโอมรอนนะครับรุ่นนี้ ครับ 13 14 คือตรงนี้นะครับ 13 14 ให้ดูสัญลักษณ์ที่ จุดตรงนี้เป็นหลักนะครับ นี่จะเป็นตัวที่ใช้ในการ เกาะรางนะครับเกาะราง นะครับบาง รุ่น จะเป็นสีเหลือง นะครับสีเหลือง สีเหลือง สามารถใช้ได้ ตรงซ็อกเก็ตตรงนี้นะครับ จะเป็น dry contact สามารถใช้ได้กับทั้งไฟ AC และ DC นะครับแต่ว่า ตัวนี้เป็น NY4 นะครับ MY4 จะต้องใช้กับ ตัวรีเลย์ที่ มีจำนวนขาที่เท่ากันนะครับที่เท่ากัน นะครับใส่เข้าไป ครับผม หรือจะใช้ตัวที่เป็น ไฟ AC ครับ ก็ได้ ใส่เข้าไป โอเคนะครับ เรามาดูกัน นะครับ ตรงนี้ก็พอเห็นนะครับ สามารถพอที่จะมองเห็นได้นะครับ โอเคครับ นี่คือ 1 2 และ 3 หมายเลขต่อไปก็คือหมายเลข 5 6 7 แล้วก็ 8 นะครับ โอเค ก็จะเป็นหมายเลข 9 10 11 12 นะครับ 9 10 11 12 นะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นหมายเลข 13 14 แล้วก็ ตัวนี้เป็นเลข 4 นะครับ หมายเลข 4 หน้าคอนแทค นะครับ ส่วนมากเราก็จะจำอย่างนี้ครับว่าที่ตรงหัวตรงนี้นะครับจะเป็น 13 14 เพื่อจะ เป็นจุดที่จ่ายไฟให้กับ อุปกรณ์ของเรา นะครับ ในขณะที่ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น NY2 นะครับ MY2 ตรงนี้เป็น MY2 นะครับ มาดูสิครับก็จะ มีหน้าคอนแทคที่ลดลงมานะครับ ถ้าเห็นตรงนี้ก็คือจะมีหมายเลข 1 หมายเลข 4 นะครับ 5 5 แล้วก็ 8 นะครับ ส่วนด้านนี้จะเป็นหมายเลข 9 12 13 14 นะครับ จะเห็นว่า ตรงนี้นะครับ 5 มี 5 แล้วก็ 8 นะครับ 6 7 หายไป ส่วนตรงนี้ 9 แล้วไป 12 เลย 10 11 หายไปนะครับ เราจะเลือก นะครับ เราจะเลือก MY2 หรือ MY4 นะครับ หน้า Contact MY2 หรือ MY4 เนี่ยให้ดูวัตถุประสงค์การใช้งานนะครับ ทีนี้ มี <coughs> ก็เคยเจอเหมือนกันครับ ที่ซ็อกเก็ตเนี่ย กับรีเลย์เนี่ย มีลักษณะที่แปลกออกไปนะครับ ตรงนี้เช่นตัวนี้ครับ อมร่อนเหมือนกันนะครับ ถ้าสังเกตดูดีนะครับ ตรงนี้จะเป็นหมายเลข 1 2 แล้วนี่มา 3 ครับ นี่มา 4 ครับ 5 6 7 8 ที่คอยตรงนี้นะครับ ไม่ใช่หมายเลข 13 14 แต่เป็นหมายเลข 78 นะครับ ตรงนี้ต้องดูให้ดีนะครับ <coughs> ซึ่งลักษณะของ <coughs> ขาซ็อกเก็ต ก็จะต่างกันนะครับ เหมือนตัวนี้ นะครับ เนี่ย ขาซ็อกเก็ต สังเกตดูดีนะครับ ตัวนี้มันจะลงล็อกกันได้พอดี ถ้าเป็นรุ่นเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ ขาซ็อกเก็ตจะเป็นอย่างนี้ฮะ จะต่างกัน เห็นไหมครับ ขาเนี่ยต่างกัน นะครับ ต่างกัน ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ จะมีตำแหน่งให้เข้าใส่ได้ พอดี นะครับ นี่ made in Indonesia นะครับ ตรงนี้ นะครับ ก็ต้องดูซ็อกเก็ตกับ ตัวรีเลย์เนี่ยให้ เป็น มาใช้งานด้วยกันได้ นะครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวของรีเลย์คร่าวๆที่พวกเรา ต้องทำความเข้าใจนะครับหนึ่งต้องทำความเข้าใจ ต้องรู้จักหมายเลขนะครับ หน้า contact ที่เอาไปใช้ นะครับ การเลือกใช้ รีเลย์นะครับ ต้องเลือก รีเลย์ประเภทของรีเลย์ให้เหมาะกับงานที่จะเอาไปใช้ ซึ่งในภาคการเกษตรเนี่ยเรามักจะใช้ไฟ DC หรือไฟกระแสตรงเป็นหลัก เพราะว่าเราจะทำงานเจอกับความชื้นนะครับ ต่างๆ อาจต้องมีการจ่ายไฟไปข้างนอก นะครับ ไปในแปลง ต้องมีการเดินสายนะครับ ซึ่งถ้าเป็นไฟ AC เนี่ยมันอันตราย แต่ถ้าเป็นไฟ DC เนี่ยมันก็จะ ปลอดภัยนะฮะ ถ้าเป็นไฟ DC มันก็จะปลอดภัยมากกว่า นะครับ โอเคครับ ครับ ตอนนี้เราก็มาดูหน้า contact นะครับ จะเห็นว่า หมายเลข 12 นะครับ หน้า contact หมายเลข 12 นะครับ ที่ไฟจ่ายเข้านะครับ คือตรงนี้นะครับ 12 นะครับ ในสภาวะปกติเนี่ย หน้า contact เนี่ยจะไปสัมผัสกับ หน้า contact หมายเลข 4 นะครับ จะเป็นสัญลักษณ์อย่างนี้ แต่เมื่อ ไฟ ถูกจ่ายเข้ามายังคอยนะครับ หน้า contact ก็จะมีการเปลี่ยนตำแหน่ง ทั้งนี้เกิดจากเป็นเรื่องของสนามแม่เหล็กนะครับ ที่เกิดขึ้น <coughs> ทำให้ หน้า contact เนี่ยที่เคยสัมผัสกับหมายเลข 4 เนี่ย จะไปสัมผัสกับหมายเลข 8 นะครับ ถึงแม้ตรงนี้จะเป็นไฟ AC นะครับ แต่คุณก็สามารถใช้ แหล่งจ่ายไฟ DC จ่ายเข้ามายัง 12 หรือ 9 ก็ได้นะครับ แล้วก็เมื่อรีเลย์ทำงานนะครับ มีไฟกระแสไฟจ่ายเข้าคอยนะครับ เมื่อเครื่องทำงานปั๊บหน้า contact สัมผัสปั๊บกระแสไฟก็จะ จ่าย ไปยังอุปกรณ์ที่เรา ต้องการให้ทำงาน นะครับ ขอเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้ นะครับ ในสภาวะปกติที่ยังไม่มีการจ่ายไฟนะครับ หน้า contact นะครับ 12 และ 4 เนี่ย จะเป็นหน้า contact ที่เรียกว่าหน้า contact NC นะครับ NC หรือว่า normal close นะครับ คือ ถ้าไฟ ไม่มีการจ่ายเข้าคอยนะครับ <coughs> ที่หมายเลข8เนี่ย นะครับที่หมายเลข8เนี่ย ที่เราเอาสายมาจ่อไว้ นะครับ ก็จะไม่ทำงาน นะครับ ยังไม่ทำงานเพราะหน้า contact ไม่สัมผัส แต่เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่มีการจ่ายกระแสไฟเข้าคอย นะครับ จะเกิดสนามแม่เหล็กขึ้น นะครับ หน้า contact ที่เคย อยู่ตำแหน่งที่หมายเลข4นะครับ ก็จะถูกดูดกลับไปให้สัมผัส กับ หน้า contact หมายเลข8ดังนั้นหน้า contact หมายเลข8ที่ ไม่มีไฟในก่อนที่จะทำงานนะครับ เมื่อเครื่องทำงานปั๊บเนี่ย ก็จะมีไฟจ่ายออกไป ดังนั้นเนี่ย12เนี่ยออก8นะครับ ที่เราพูดกันนะ ก็คือแล้วก็9 12ออก8 9ออก5นะครับ9ออก5 เช่นเดียวกับทางที่เป็นไฟ DC นะครับ DC ลักษณะเดียวกันนะครับ 12 ออก 8 นะครับ 11 ออก 7 10 ออก 6 9 ออก 5 นะครับ มันจะตรงกันนะครับ มันจะตรงกันตรงนี้ โอเคครับ